เอารถอ่ะ
รถมีใครได้ยินไหมครับ
ไม่ได้เดี๋ยวพี่พาไม่ได้
โดนไล่อยู่เลเวลทะเลทราย3คันครับ
รถพี่นะแต่เป็นรถไอ้เจ็ด
ผมโดนไล่อยู่
นอกเมืองเรามีกล่อง
กระชาใหม่อ่ะพี่
โหลครับพี่
หมายถึงพี่ไอ้รถคันน้ำมันพาวเหรอ
น้ำมันอยู่
รถไอ้เจ็ดแต่เจ็ดกำลังแต่งรถอยู่มันพาว
อยู่บ้านอยู่บ้านมีอะไร
เอา
กระชาใหม่
ใครว่างอยู่ไหมอ่ะผมโดนไล่อยู่หลังเลเวลอ่ะ
ได้
หลังเลเวลทะเลทรายหลังบ้านเดมอนเฮดเก่าอ่ะหลังบ้านเดมอนเฮดเก่า
เอา
โดนไล่อยู่3คัน
หน้าบ้านดีจีเลย
ไม่ไอโชคตำรวจกำลังไปหน้าบ้านดีจีโชค กำลังไปหน้าบ้าน
ตรงไหนอ่ะ
อยู่แถว
เราตามหนีไว้หนีไว้หนีไว้ อันนี้บ้านอะไรวะเนี่ย
ซาเวท
บ้านแก๊งอะไรวะตั้มอันเนี้ย
ได้ซาเวทก็ได้
ไม่ใช่รถ
บ้านเราดีๆกูจะบอกกูดีบอ
จำไม่ได้ไงบอลกูไม่รู้
ฮัลโหลพี่ผมโดนไล่อยู่แถวอาหลังแถวเลเวลอะข้างเลเวลทะเลทราย
บ้านไหน
ตรงไหนตรงไหน
บ้านในเขาหลังบ้านในประเทศอะไรอย่างเงี้ย
มันอยู่แถวสนามบินพี่แถวสนามบินเลยแถวสนามบินสนามบินลานบินอะลานบินอะเหินรถอยู่
โชค
ไอ้เหี้ยมึงเหรอ
เลยละบอล
ตามตัวละ
เจอสนามบินบอกเจอสนามบินเลย
สนามบินพี่อยู่สนามบินอยู่สนามบินโดนไล่อยู่มันมาสองคันมาสองคัน คนอยู่พวกอยู่โซไล่ไล่อยู่
บอลเห็นไหม
นั่นน่ะนั่นน่ะมันนั่นน่ะมันน่ะนั่นน่ะมันพี่ปั๊มเลยปั๊มเลย
มาได้บอลสี่คน
เจ้าผมไม่มีของว่ะ สมัยไหนแล้วไอ้ควายเอ้ย กูโดนมา
ได้หมดฟังกูได้หมดอี
โอ้โหเยอะเกินนี่อ่ะ ไม่ทันเลยสัตว์ไม่ได้แย่จนเป็นตัวฟรีแต่ก็ไม่ได้ดีจนเป็นพระเอก
ฟรีเกินฟรีเกินฟรีเกิน
สัตว์เอ้ยผมโดนลุมผมโดนลุมผมขอโทษผมทำดีแล้วรอบนี้ผมกดที่ขวาค้างได้โอเคพัฒนาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ บอกว่าผมดีขึ้นดีกว่าครับมันก็ได้อยู่แต่ผมโดนลุมไง
ไม้มึงก็ฟรีไม้มึงก็ฟรีไม้
สวยที่กูเอาดิเฮียมด นี่หมดแล้วเนี่ย
เอ้ยยังไม่ฟรีเอ้ยฟรียังวะ
เด้งศพพี่เด้งศพ
ห่อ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 ชุบเพื่อนชุบเพื่อนด้วยห่อห่อห่อ
อย่างนี้จะซวยเอาดิเฮีย
กระจอกจัดไอ้เหี้ยกูบอกให้
ฟรีโพดฟรี
ไอ้เหี้ยนี่ก็เข้าข้างเพื่อนในทางที่ผิดในสัตว์ไทยไอ้เหี้ยกูคิดว่ามึงดีนะไอ้เหี้ย
โอ้โห โอ้ด่าพี่ไทย
ขยะจัดขยะจัดไอ้เหี้ย
รีบห่อรีบห่อ
ก็ไม่ได้แย่จนเป็นตัวฟรีแต่ก็ไม่ได้ดีจนเป็นพระเอกอ่ะ
กูขอเลยไอ้เหี้ย